ขอบคุณนะครับ ขอบคุณปืนสวยๆจากค่าย PP Fishing Shop นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูน้ำไผ่แขก ส่งงานครับ วันนี้วันที่ 3 ตุลาครับ 66 ปลากดไซส์ครึ่งโลครับ ขอบคุณลูกดอกหัวพอกจากน้ำหมอกท่าไม้ด้วยนะครับ ส่งงานครับ ยิงให้รู้จักครับ ปลากดเลาะหูประตู ยังไงก็โดนครับ ตัวครึ่งโลทั้งนั้นครับ ขอบคุณค่าย PP Fishing Shop ด้วยนะครับ ที่ส่งปืนมาให้ผม test ขอบคุณลูกดอกหัวพอกจากน้ำหมอกท่าไม้ด้วยนะครับ ลูกดอกยิงปลานะท่านใดสนใจติดต่อสอบถามซื้อปืนได้นะครับ สอบถามซื้อสั่งลูกดอกได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงที่ Facebook หมอกท่าไม้ลูกดอกยิงปลาครับ หรือแอดนี่ครับ ปืนยิงปลาค่าย PP Fishing Shop ครับ อุปกรณ์ยิงปลาราคาถูกอยุธยา B B Y PP Fishing Shop ขอบคุณนะครับ ส่งงานครับ ปลากดไซส์ครึ่งโล